ส่วนเรื่องสว วันนี้ที่ศาลาหลักเมืองศาลหลักเมืองจังหวัดอ่างทอง วันนี้มีนางรำเดินทางมาจากสมุทรสาคร มารำ นะ นี่แต่งชุดนางรำสวยงาม กว่า70นางรำฮะมาแก้บน นะมาแก้บนร่วมกับพ่อค้าประชาชนชาวอ่างทองฮะ ให้กำลังใจผู้ว่าปูนายวีรศักดิ์ นะซึ่งได้เป็นสวไง
อ๋อ
นี่ มีการ จัดนางรำมาแก้บนให้กำลังใจอดีตผู้ว่าปูด้วยนะ
ค่ะ ผู้ว่าคนดังตอนนี้เป็นสวแล้ว
ก็เป็น1ใน 200คนนะ
ค่ะ
ส่วนอีก1ใน200ผู้ว่าที่เป็นข่าวอื้อฉาวอยู่ตอนนี้ ล่าสุดมีรายงานข่าวกรณีวุฒิการศึกษา ของนางสาวเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือสวหมอเกศนะ แต่ว่ากกต.เนี่ยประกาศรับรองไปแล้วนะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยแหล่งข่าวเปิดเผยว่า ตามกฎหมายไม่ได้กำหนดคุณสมบัติว่าต้องวุฒิการศึกษาอะไร เพราะฉะนั้นไม่มีประเด็นเรื่องขาดคุณสมบัติ แต่จะเป็นประเด็นเรื่องข้อมูลประวัติการศึกษาหรือว่าใบสว3หลอกลวงให้ลงคะแนนเลือกหรือไม่
อื
ปมเนี้ยที่กกต.เนี่ย
ม
กำลังสืบสวนไต่สวนอยู่แล้วมีการร้องไปที่กกต.ก่อนหน้านั้นไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไม่จบนะกกต.กำลังเร่งสอบอยู่
ค่ะ
ใช้วุฒิลวงคนอื่นหรือเปล่า
อา
รวมไปถึงตำแหน่งส
ศาสตราจารย์น่ะ
ศาลาจุดเนี่ยศาสตราจารย์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยังถูกสอบอยู่นะแล้วอันนี้ตรงประเด็นเลย
อืมๆ ปมใหญ่ด้วย
นะ สำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาประมวลมาฮะ หลังปมร้อนเรียนจบสหรัฐเนี่ย หน่วยงานสถาบันการศึกษาแห่งใดบ้างปฏิเสธแล้วก็โต้แย้งข้อมูลแพทย์หญิงเกศกมลนะ
ค่ะ
มีหลายหน่วยงานนะสภาไม่มีอำนาจรับรองวุฒิการศึกษานะ
อืม
แล้วก็เคสที่เคยโพสต์ภาพ นะทางธุรกิจบัณฑิตก็ออกมาชี้แจงว่าไม่เคยเป็นอาจารย์ที่นี่นะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดียืนยัน ยังไม่เคยรับรองวุฒินะมหาวิทยาลัยที่กล่าวอ้าง ส่วนการใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์เนี่ยมันต้องมีสังกัดนะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็นิด้าโพนิด้าครับไม่ใช่นิด้าโพ นิด้านี่ก็ออกมาชี้แจงนะว่าปม วุฒิปริญญาเอกหมอเกศเนี่ย นะไม่ใช่นะ
อา
ไม่ได้จบที่นี่นะ
ค่ะ
นิด้าก็ชี้แจงอย่างเป็นทางการนะ
หลายหน่วยงานเลยเนาะ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้มีการ แก้ชื่อแฟนเพจ นะไม่มีคำว่าด็อกเตอร์แล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้อความที่เคยโพสต์ว่าทำศาสตราจารย์ต่อเลยไหมเนี่ยก็ลบไปแล้ว
ค่ะ
นะหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีคำไหนลบไปอีกหรือเปล่า
อืม
นะก็ถูกตรวจสอบอยู่โดยกกต.ส่วนอาจารย์แม่โจ้ให้ข้อมูลนะหลังจากที่มีการระบุเอาไว้ในเอกสารว่าตอนนี้ยังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่แม่โจ้
ค่ะ
นะวันนี้ผู้สื่อข่าวโทรไปตรวจสอบข้อมูลกับประธานกรรมการพิจารณากรรมการผู้รับผิดชอบหลักสูตรดร.กอบลาภอารีศรีสมฮะ
ค่ะ
นะคือให้ข้อมูลว่า แพทย์หญิงเกศกมลเนี่ยลงเรียนปริญญาเอกในสาขาจัดการและพัฒนาทรัพยากรคณะผลิตกรรมการเกษตรจริงเป็นหลักสูตร3ปี นะตอนนี้ ยังเป็นนักศึกษาอยู่ยังไม่จบพูดง่ายๆนะอันนี้เป็นข้อมูลจริงที่ระบุว่ายังอยู่ระหว่างการศึกษา
อ๋อ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นติดตามต่อฮะว่าการตรวจสอบจะเป็นอย่างไร ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นะคุณสุภมาศอิสระภักดีวันนี้ไปตรวจเยี่ยมการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าสกสวฮะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามอันนี้เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญนะฮะ สนับสนุนส่งเสริมขับเคลื่อนระบบการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และสหวิทยาการฮะ อันนี้ไปพร้อมกับทีมงานนะครับ มี คุณสุชาดาแทนทรัพย์เลขานุการรัฐมนตรีไปด้วย นะฮะส่วนงานใหญ่ของอวฮะ นะ อดีตสสกรณิตงามสุคนรัตนาประธานคณะทำงานนะเชิญชวนเที่ยวงานอวแฟร์ 22 ถึง 28 กรกฎาคมนี้นะฮะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ มหกรรมของดีมีทุกอย่างสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย แล้วก็ได้ลุ้นโชคด้วยทุกวัน
ค่ะ
นะมีทั้ง การบรรยายพิเศษเรื่องต่างๆมีสตาร์ทอัพมา มีเทคโนโลยีหลากหลายแขนงฮะ อวกาศ AI หุ่นยนต์นะจะมาเรียนรู้ก็มีความรู้ให้จะมาหาโอกาสการทำงานก็มีนะ
ค่ะ
อันนี้งานใหญ่ของทางกระทรวงอว
อืม
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ 22 ถึง 28 กรกฎาคม
ก็แวะไปได้นะคะ ส่วนเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะคะ ล่าสุดทางกระทรวงพลังงานร่วมกับกฟผ.ค่ะ ได้มอบห้องเรียนสีเขียว Smart Green Learning Room ให้กับโรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวราราม ติดตามจากรายงานค่ะ
กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ร่วมส่งมอบห้องเรียนสีเขียว Smart Green Learning Room ปรับปรุงประสิทธิภาพพลังงานภายในอาคารเรียน โรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวราราม จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบสำหรับห้องเรียนสีเขียว Smart Green Learning Room ณ โรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวราราม เป็นห้องเรียน Net Zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพราะใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ทั้งหมด โดยมีจอแสดงผลการจ่ายพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่ห้องเรียน แสดงวงจรการใช้ไฟฟ้าภายในห้อง และคำนวณราคาพลังงานไฟฟ้าที่สามารถประหยัดได้ อีกทั้งยังมีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย สามารถค้นคว้าข้อมูล และนำมาวางแผนการจัดกิจกรรมบูรณาการ เชื่อมโยงความรู้ให้เกิดการปรับเปลี่ยน ทัศนคติ และพฤติกรรมในด้านการใช้พลังงาน และขยายผลเพื่อให้น้องๆนักเรียน สามารถนำความรู้ดังกล่าว ไปปรับใช้งานที่บ้านพักอาศัย เป็นการผลักดันให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในชุมชนใกล้โรงเรียนนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้สีเขียว หรือ Green Learning Society ที่ยั่งยืนต่อไป
สำหรับห้องเรียนสีเขียวนะครับนะของโรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวรารามนะก็จะช่วยโรงเรียนเนี่ยนะครับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้นะครับในเรื่องของพลังงานนะครับนะเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานนะครับและก็สิ่งแวดล้อมในเรื่องของค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้านะครับในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับแน่นอนครับเรามีแหล่งพลังงานทดแทนนะครับก็คือเราใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับจะสามารถลดพลังงานไฟฟ้านะครับได้ประมาณ 20-25% แน่นอนครับค่าใช้จ่ายย่อมลดลงนะครับเพราะเรามีระบบโซลาร์เซลล์นะเข้ามาใช้ในโรงเรียนแล้วครับ
ทั้งนี้กระทรวงพลังงานและกฟผ.ได้ร่วมจัด 10 โครงการ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชัน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เช่น โครงการสนับสนุนการดำเนินงาน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เบอร์ 5 ในพื้นที่โครงการหลวง โครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เบอร์ 5 วัดมหาธาตุวชิระมงคล โครงการออกหน่วยให้บริการแว่นตา 72,000 อัน โครงการสนับสนุนชุดนักเรียนเบอร์ 5 จำนวน 72,000 ชุด โครงการสนับสนุนการดำเนินงาน มูลนิธิกาญจนบารมี โครงการสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ และโครงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติณ เขื่อนวชิราลงกรณ์อีกด้วย
นี่เป็นโครงการกฟผ.
ใช่ค่ะ ร่วมกับกระทรวงพลังงานค่ะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ